แม่น้ำอันกว้างใหญ่ของอเมซอนหลายส่วนถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นแอ่งน้ำโคลนที่ไร้ซึ่งออกซิเจน สำหรับหลายคนนี่หมายถึงหายนะ มันหมายถึงการขาดอากาศตายอย่างช้าๆสำหรับปลาที่ถูกขังอยู่ในแอ่งน้ำ ระดับน้ำที่ลดลงหมายถึงความตายของปลา แต่มันอาจจะเป็นโอกาสของสัตว์อื่น ผู้คนในอเมซอนจะเก็บเกี่ยวรางวัลอย่างเต็มที่ในช่วงนี้ และคอยจับปลาที่กำลังหนีตาย ทุกๆปี ปลาวัยรุ่นมากมายในอเมซอนจะต้องทำการอพยพครั้งใหญ่
ตอนที่น้ำในแม่น้ำมันเริ่มแห้งในช่วงหน้าร้อนนะครับ น้ำในแอ่งมันก็จะลดลงแล้วก็ขังปลาไว้ข้างใน อยู่ในแอ่งเนี่ย ดังนั้นก่อนที่จะถึงช่วงเวลานั้นพวกปลาก็จะพยายามว่ายลงแม่น้ำแล้วก็หนีขึ้นต้นน้ำไปยังที่ที่มีน้ำอยู่นั่นเอง
การเดินทางย้อนแม่น้ำย่อมเต็มไปด้วยอันตราย แต่มันเป็นความเสี่ยงที่ปลารุ่นใหม่มากมายในอเมซอนจำเป็นต้องเสี่ยง เช่นเดียวกับนกที่ย้ายถิ่น ปลาในอเมซอนเริ่มต้นการอพยพพร้อมๆกัน ในขณะที่หน้าแล้งเริ่มแล้งขึ้น การอพยพขึ้นต้นน้ำก็กลายเป็นการดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด และระหว่างทางผู้อพยพก็กลายเป็นจุดสนใจของแขกที่ไม่ได้รับเชิญ ปลาดุกยักษ์ก็เข้าร่วมในการเดินทางครั้งนี้ด้วย ฝูงปลาทั้งหลายเกิดความแตกตื่นในขณะที่นักล่าขนาดยักษ์เปิดการโจมตี ผู้อพยพที่เหนื่อยล้าแห่งอเมซอนต้องถูกตามล่าโดยปลาดุกที่หิวโหย ปลาส่วนใหญ่หนีรอดจากปากของนักล่าได้ แต่การเดินทางของพวกมันจะยากลำบากขึ้นเรื่อยๆตามระยะทางที่ว่ายย้อนแม่น้ำ การอพยพครั้งใหญ่ของสัตว์น้ำ ได้นำเหล่าปลาทั้งหลายมาจนถึงต้นกำเนิดของอเมซอน ที่เขาแอนดิสกระแสน้ำเริ่มเชี่ยวกรากขึ้น ยิ่งว่ายไปข้างหน้าพลังงานของปลาทั้งหลายก็ยิ่งถูกลดทอนลง แต่พวกมันต้องสู้สุดชีวิตในการผลักดันตัวเองขึ้นสู่ต้นน้ำ ในการจะก้าวข้ามอุปสรรคทั้งหลายนักเดินทางเหล่านี้จะต้องกระโดดขึ้นเหนือน้ำ ในเวลาช่วงขณะหนึ่งผู้อพยพเหล่านี้ดูราวกับบินได้ ไม่ว่าทางข้างหน้าจะลำบากยังไงฝูงปลาเหล่านี้ก็ต้องต่อสู้เพื่อเอาชนะพลังแห่งกระแสน้ำ โดยใช้พลังงานจำนวนมากในการเคลื่อนที่ แต่ใช่ว่าทุกตัวจะประสบความสำเร็จในการว่ายทวนน้ำ นักเดินทางที่ล้มเหลวจะกลายมาเป็นอาหารของเหล่าปลาดุกที่รออยู่ด้านล่าง และผู้รอดชีวิตในด่านนี้ก็ยังมีอันตรายมากมายที่รออยู่ ในขณะที่เดินทางไปตามแม่น้ำอเมซอน นักล่ามีปีกก็มาร่วมต้อนรับนักเดินทางเช่นกัน นกกระยางที่รออยู่ต้องใช้ส่วนผสมความอดทนและการโจมตีดุจสายฟ้าฟาดในการจับเหยื่อของมัน แต่ก็มีบ่อยครั้งที่นักล่าอย่างมันกลับถูกโจมตีโดยเหยื่อซะเอง ด้วยปลามากมายที่ว่ายขึ้นสู่ต้นน้ำเจ้านกกระยางจึงไม่จำเป็นต้องรีบร้อนอะไร ปลาส่วนใหญ่รอดพ้นจากงอยปากนกกระยางไปได้แต่ปลานักเดินทางทั้งหลาย กำลังจะเจอกับความท้าทายที่ใหญ่กว่านั้นที่ต้นแม่น้ำด้านบนนั่นเอง ชาวประมงได้เตรียมการมาตลอดทั้งปีสำหรับการมาถึงของผู้อพยพ ผู้คนมากกว่า500คนจากหมู่บ้านในแถบนี้ได้เดินทางมายังแม่น้ำจุดนี้ และยังมีอีกหลายผู้คนที่กำลังมาสมทบเพื่อต้อนรับฝูงปลา ในทุกๆปีการย้ายถิ่นของฝูงปลากลายมาเป็นประเพณีท้องถิ่น ทุกคนในครอบครัวจะมารวมตัวกันที่แม่น้ำแห่งนี้ ทุกคนมีจุดหมายเดียวกันนั่นคือ จับปลาให้ได้มากที่สุดด้วยสองมือของตัวเอง ปลาที่อพยพนั้นมีมากซะจนพวกเขาไม่จำเป็นต้องใช้แหหรือเบ็ดเลย แต่การจับปลาอย่างจริงจังจะทำกันในส่วนที่อันตรายยิ่งกว่าของแม่น้ำ เพื่อจับปลาให้ได้มากที่สุดพวกเขาจึงต้องก่อสร้างอุปกรณ์จับปลาแบบเฉพาะขึ้นมา ไม้และไม้ไผ่เป็นโครงสร้างหลักของอุปกรณ์จับปลาแบบนี้ การลื่นหลุดจากก้อนหินแค่ก้าวเดียวอาจหมายถึงความตาย แต่ชาวประมงเหล่านี้ก็พร้อมที่จะเสี่ยงชีวิตเพื่อจับปลาให้ได้มากที่สุด นักจับปลาที่กล้าพอจะยืนอยู่บนแท่นที่สร้างด้วยไม้และท้าทายอำนาจของแม่น้ำอเมซอน บางคนก็ทรงตัวอย่างเสี่ยงตาย โดยใช้พื้นหินลื่นๆเป็นฐานในการทอดแหลงสู่กระแสน้ำ ความผิดพลาดก้าวเดียวอาจหมายถึงหายนะ แต่พวกเขาเป็นนักหาปลาที่เก่งที่สุดในอเมซอน
ผมหาปลามานานแล้ว หาปลามาได้64 ปีแล้ว นี่เราเพิ่งจะเริ่มกันเอง วันนี้ยังอีกยาวไกลนัก
ศิลปะการจับปลานั้นถูกส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น นักจับปลาแต่ละคนต่างพัฒนาเทคนิคของตัวเองในการจับปลาแต่ละชนิด ครอบครัวรอคอยฉลองให้กับเหยื่อที่ตัวใหญ่ที่สุด เมื่อมีมากมายว่ายผ่านแม่น้ำในตอนนี้เหยื่อตกปลาจึงไม่จำเป็น ใช่ว่าทุกครั้งจะต้องได้ปลาตัวใหญ่เสมอไป แต่ปลาตัวใหญ่ก็ซ่อนตัวอยู่ในแม่น้ำเสมอ ประสบการณ์คือกุญแจสำคัญในการจับปลาที่ดีที่สุดขึ้นจากแม่น้ำ ความอดทนก็จำเป็น ในที่สุดเราก็เห็นปลาขนาดยักษ์ถูกจับขึ้นจากน้ำ ปลาดุกขนาดยักษ์ตัวนี้จะกลายเป็นเนื้อที่เลี้ยงชาวบ้านได้หลายครอบครัว ด้วยอากาศที่ร้อนในอเมซอน มันจึงจำเป็นที่ชาวบ้านต้องถนอมเนื้อปลาก่อนที่เนื้อปลาจะเสียเพราะความร้อน ปลาตัวเล็กจะถูกตากแห้งที่ริมแม่น้ำทันทีโดยเรียงอย่างสวยงาม การอพยพครั้งใหญ่ของฝูงปลาเป็นเหมือนกับของขวัญประจำปีสำหรับชาวอเมซอนและทุกคนต่างยินดี แต่มันยังมีสัตว์ประหลาดอีกหนึ่งชนิดที่เล็ดรอดมาได้จากแหและฉมวกอันแหลมคมของชาวประมงมือหนึ่ง มันคือปลาขนาดยักษ์ที่หายาก จนมันกลายเป็นตำนานในหมู่ชาวบ้านของอเมซอน มีน้อยคนนักที่จะพยายามจับเจ้าสัตว์ร้ายที่เรียกว่าพิราอีบา มันอาจมีน้ำหนักที่หนักถึง200กิโลกรัมและเติบโตจนยาวได้กว่า3เมตร นั่นคือปลาดุกที่ใหญ่ที่สุดในอเมซอน การจับพิราอีบาในเชิงพาณิชย์นั้น ถูกแบนในพื้นที่ส่วนใหญ่แต่ยังมีบางจุดที่อนุญาตให้จับปลาชนิดนี้ได้
ผมเคยจับได้ตัวหนึ่งครับ ยาว2 เมตร 49 เซน มันหนัก180 กิโลกรัม แรงมันเนี่ยเยอะมากๆเลยครับ
ในการจับสัตว์ร้ายในตำนานเบ็ดขนาดใหญ่และปลาทั้งตัวจะถูกใช้เป็นเหยื่อ เมื่อหย่อนเบ็ดลงไปแล้วชาวประมงก็ทำได้เพียงแค่รอ พิราอีบากินเหยื่อแล้วจากนี้คือการวัดกำลังกัน เจ้าปลาในตำนานมีพลังมากพอที่จะลากเรือได้ทั้งลำในโอกาสเดียวที่นักตกปลาจะลากปลาขนาดยักษ์ขึ้นมาได้ก็คือพวกเขาต้องรอให้มันหมดแรงซะก่อน นักตกปลาต้องระวังมากในการจับเจ้าพีริอาบาเพราะปลาในตำนานตัวนี้ขึ้นชื่อมากเรื่องการโจมตีคนก่อน
Tá tentando pra lá, meu filho. Fica lá longe.
Olha lá o bichão.
หลังจากต่อสู้อยู่1 ชั่วโมงเจ้าสัตว์ร้ายก็เริ่มที่จะเหนื่อยล้า
พิราอิบา ผมจับปลาพิราอิบาในตำนานได้แล้วครับ <laughs> ผมทำได้แล้ว
มันต้องใช้คน2 คนในการยกปลาที่หนัก90 กิโลกรัม
Prontinho? Ok, ok. <laughs> Pesado.
เออ <laughs> พิราอิบาเนี่ยมันอาจตัวยาวได้3 เมตรเลย นี่ยังตัวเล็ก พิราอิบาเดบัสตาร์ด แล้วก็พิราดูคูเป็นปีศาจแห่งแม่น้ำมันถือเป็นสามยักษ์ใหญ่แห่งแม่น้ำอเมซอนถือเป็นปลาในตำนานของที่นี่เลยครับ
หลังจากฉลองผลงานการตกปลาสำเร็จนักตกปลาก็ปล่อยพิลาอีบาลงสู่แม่น้ำเพื่อให้มันมีชีวิตต่อไปในฐานะสัตว์ประหลาดในตำนานของอเมซอน
Ela sabe, tu viu? Vai comer.
ชีวิตของสัตว์น้ำทั้งหลายในอเมซอนนั้น ต้องพบกับความยากลำบากในฤดูแล้งอันยาวนาน แต่ในที่สุดอากาศก็เกิดความเปลี่ยนแปลง ในเดือนพฤศจิกายนเมฆฝนอันชุ่มชื้นจะเริ่มเคลื่อนเข้าปกคลุมอเมซอน ในที่สุดสายฝนก็กลับมา น้ำปริมาณมหาศาลไหลหลากและเติมเต็มโค้งแม่น้ำทั้งหลาย ในที่สุดอเมซอนก็กลับคืนสู่ความชุ่มชื้นตามเดิม สำหรับสัตว์ทั้งหลายในแม่น้ำแห่งนี้สายน้ำคือของขวัญแห่งชีวิต และสำหรับฝูงปลาแห่งอเมซอนโลกแห่งสายน้ำของพวกมันก็ถูกฟื้นคืนกลับมาดังเดิม ในแอ่งน้ำตื้น นกจาบีรูกำลังรอคอยปรากฏการณ์อีกอย่างในอเมซอน ฤดูฝนได้กระตุ้นให้ปลาที่โตเต็มที่แล้วเดินทางย้อนแม่น้ำขึ้นมาเพื่อร่วมในงานผสมพันธุ์ครั้งใหญ่ การรวมตัวของปลาจำนวนมากคือสิ่งที่นกจาดีบูนั้นรอคอยมาตลอดปี เจ้านักล่าตัวนี้ใช้ประสาทรับแรงสั่นสะเทือนและสายตาในการค้นหาเหยื่อ เมื่อมันค้นพบปลาแล้วจากนี้ก็คือการแข่งขันความเร็ว ปีกที่กว้างถึง2.5 เมตรช่วยให้เจ้านกชนิดนี้วิ่งด้วยเท้าได้เร็วกว่า ปลาบางตัวก็ลื่นกว่าที่คิดแต่มีน้อยมากที่มันจะหนีรอดไปได้ จารีบูไม่ใช่สัตว์ชนิดเดียวที่มาเก็บเกี่ยวโอกาสในครั้งนี้ มีบางอย่างบุกรุกเข้ามาในน้ำปลาในน้ำถูกต้อนขึ้นไปยังที่ตื้นโดยผู้โจมตีใต้น้ำ ทำให้มันเป็นเป้าที่ง่ายกว่าเดิมสำหรับนกจาบิรู โลมาแม่น้ำอเมซอนคือผู้ที่สร้างความวุ่นวายในครั้งนี้ เจ้าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวนี้แตกต่างจากโลมาทะเลญาติของมัน ด้วยลักษณะของศีรษะที่ปูดโปนและปุ่มที่กลางหลัง ยอดนักล่าชนิดนี้ใช้ระบบเสียงสะท้อนในการค้นหาเหยื่อในแม่น้ำอเมซอนที่ขุ่นมัว พวกมันจะทำงานเป็นทีมและต้อนฝูงปลาทั้งหลายให้มารวมกันอัดแน่นขึ้น ในการสื่อสารกันโลมาจะส่งเสียงคลิกๆแบบต่างๆเสียงหวีดและเสียงความถี่ต่ำในการให้สัญญาณ เมื่อต้อนปลาสำเร็จแล้วโลมาแต่ละตัวจะผลัดกันเปิดการโจมตีเหยื่อที่กำลังตกใจ บางครั้งพวกมันก็ต้อนปลาให้ขึ้นไปสู่ที่ตื้น จากนั้นฝูงโลมาก็จะโจมตีอย่างสอดประสานกัน ในขณะที่โลมาแม่น้ำโจมตีเหยื่อของมันจากทุกมุม ยอดนักจับปลาอีกชนิดก็ปรากฏตัวขึ้น นี่เป็นอีกครั้งที่ฝูงปลาแห่งแม่น้ำอเมซอนได้หล่อเลี้ยงชีวิตให้กับผู้อยู่อาศัยมากมายในฤดูกาลต่างๆ การย้ายถิ่นประจำปีของฝูงปลาได้นำชีวิตมาสู่ทุกมุมในแม่น้ำอันกว้างใหญ่แห่งนี้ หลังจากฤดูฝนอันชุ่มชื้นได้จบลง ผู้อพยพทั้งหลายในลุ่มแม่น้ำอเมซอนก็เริ่มจะออกมุ่งหน้าอีกครั้งสู่การเดินทางแห่งความอยู่รอด